สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ชนอะไรกันทั้งสองฝ่ายเต็มไปหมด นะอินฟูไทยอินฟูเขมรด่ากันไปด่ากันมาสังคมได้อะไรอ่ะนะครับอินฟูได้รับเงินบริจาค นะครับแต่ถามว่าคนอื่นได้อะไร มีทั้งผู้จัดรายการมีครูบาอาจารย์มีใครตะใครเดี๋ยวนี้เป็นขบวนการเลย ในการแฉงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อมันเป็นข่าวดังอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระวัง นะต้องรู้ทันสื่อ นะครับเข้าใจนะครับอันนี้ก็คือเรื่องเรื่องพระเรื่องเจ้านะครับให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย นะครับว่าจริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่ผมอยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ใจเย็นๆ นะครับฟังความให้รอบด้านอย่าเพิ่งตัดสินคนอย่าด่วนสรุป นะครับ เออนะฮะเรื่องต่อไปก็เรื่องเปิดด่านเขมรเรื่องเขมรเขมรก็ยังบุกมีข่าวว่าบุกตรงนั้นบุกตรงนี้อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับก็อย่าไป อะไรมากนักแต่ผมเชื่อว่าไม่มีการรบกันหรอก เขมรมันก็ทำคอนเทนต์ทุกวัน นะทำคอนเทนต์ตรงนั้นตรงนี้อะไรต่ออะไรต่างๆนะครับพี่น้องอย่าไปใส่ใจอะไรเยอะนะฮะ นะครับเครียดนะฮะทำมาหากินดีกว่าครับควรจะไปติดตามข่าวปากท้องทำมาหากิน จะประกอบอาชีพอะไรจะขายของอะไรดีกว่าครับ ไปไปไปคุยเรื่องปากท้องดีกว่าเรื่องเขมรไม่มีอะไรเชื่อผมไม่มีการรบหรอกมันก็ทำคอนเทนต์วันนี้ก็ใส่ร้ายประเทศเรา นะบินโดรนเข้ามาไม่มีมันไม่มีรบอะไรหรอกเชื่อผม นะครับไม่มีอะไรนะเขมรนะมันก็สร้างคอนเทนต์ทุกวันคนเขมรก็ไม่มีข้าวจะกินอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปสนใจเยอะข่าวเขมรสนใจเรื่องปากท้องจะทำยังไงเศรษฐกิจแย่ค้าขายยากหนี้ครัวเรือนหนี้อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหจะตายกันหมดแล้วครับประเทศเอาเวลาไปทำมาหากินอย่าไปเสพข่าวสงครามเยอะ วันๆเครียดครับ นะปลุกระดมมวลชนอะไรกันทั้งสองฝ่ายเต็มไปหมด นะอินฟูไทยอินฟูเขมรด่ากันไปด่ากันมาสังคมได้อะไรอ่ะ นะครับอินฟูได้รับเงินบริจาค นะครับแต่ถามว่าคนอื่นได้อะไรอ่ะอินฟูเขมรอินฟูไทยรับบริจาคทั้งนั้นนะ อินฟูเขมรก็ทำคอนเทนต์รับบริจาคอินฟูไทยก็รับบริจาค คนรวยคืออินฟู ถามว่าประชาชนได้อะไรอันนี้ก็ฝากฝากไว้ด่ากันไปด่ากันมาก็เครียด ไม่ได้เกิดประโยชน์ เชื่อผมมาสนใจเรื่องเศรษฐกิจปากท้องทำมาหากินอะไรพืชผลการเกษตรตกต่ำยาเสพติดยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองหลอกลวงประชาชนสนใจข่าวพวกนี้ดีกว่าครับ ในแต่ละวันเนี่ย นะเรื่องอายัดบัญชีมั่วเนี่ยก็ยังเป็นข่าวใหญ่อยู่ นะครับพี่น้องประชาชนก็สิ้นหวังกับสถาบันการเงินสิ้นหวังกับตำรวจบางคนบางนาย นะครับบางคนก็ใช้เป็นช่องทางในการเรียกเงินตบทรัพย์ก็มี ไม่ยอมเพิกถอนอายัดจะเอาเงินเอาทองครับสำหรับบางคนนะ นะครับ พนันออนไลน์ก็เต็มบ้านเต็มเมืองหวยใต้ดิน หวยฮานอยหวยลาว เต็มไปหมดครับ นะครับตำรวจ นะครับกระทรวงดีอีก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้อำนาจก็ล้นฟ้าเครื่องไม้เครื่องมือก็เต็มไปหมดแต่ไม่จัดการกับบัญชีม้าเจ้ามือเว็บพนันออนไลน์หวยใต้ดินเต็มบ้านเต็มเมือง นะสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เต็มบ้านเต็มเมืองนะต้องสกัดที่ต้นตอมัน นะครับหรือมีผลประโยชน์รับส่วยเป็นรายเดือนกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ นะครับนะไปเล่นงานเฉพาะพวก เอ่อประชาชนที่เขาไม่รู้อีเหน่ก็ไปอายัดบัญชีเขา เมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะเขาบอกว่า นะครับเร่งปลดอายัดก็ปรากฏว่ามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผู้บริสุทธิ์นอกนั้น นะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์เป็นบัญชีม้าก็ว่ากันไปนะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะกล่าวหาว่าใครเป็นม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลก็ต้องมีหลักฐานนะไม่ใช่แค่น้ำลาย นะครับจะกล่าวหาคนเนี่ยอย่าแค่น้ำลาย นะครับต้องมีหลักฐานนะครับจะบอกคนนั้นคนนี้เขาเขาเลวเขาชั่วเป็นม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน ไม่ใช่แค่น้ำลายฝากไว้ การดำเนินคดีเดี๋ยวนี้ง่ายนะแค่กล่าวหาไปแจ้งตำรวจก็ไปออกหมายเรียกหมายค้นหมายจับเขาแล้ว สังคมมันไม่ค่อยน่าอยู่เขากำลังจะแก้กฎหมายวิธีวินาความอาญาตำรวจจะออกหมายเรียกจะตำรวจจะออกหมายค้นจะจับใครต้องมีหลักฐานไม่ใช่อยากค้นใครก็ค้น นะออกหมายค้นก็แจ้งนักข่าวมาคนมาเต็มมุงกันเลยข่าวใหญ่ข่าวโต นะโดนสังคมตัดสินไม่มีที่ยืนในสังคม นะเดี๋ยวนี้สื่อก็นำเสนอกันโอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับใครที่ถูกข่มเหงรังแกไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ปรึกษาทนายความใกล้บ้าน ก็ฟ้องทั้งเจ้าที่รัฐต้นสังกัด ฟ้องละเมิดเรียกค่าเสียหายได้หมดอ่ะการอายังอายัดบัญชีซีซัวมั่วเนี่ย ก็สามารถดำเนินคดีได้หมดนะติดต่อทนายใกล้บ้านท่านนะ นะครับ นะครับหาทนายที่ก็มีความรู้ความสามารถอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้การจ้างทนายเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็จ้างกรุงเทพได้อยู่กรุงเทพก็จ้างต่างจังหวัดได้เดี๋ยวนี้มันง่ายหมดทนงทนายตอนนี้ก็อยู่บนมือถือแต่ไม่หมดเพราะนั้นก็ ชอบคนไหนก็จัดไปหาคนนั้น นะครับนะชอบคนไหนคนไหนหล่อก็จ้างคนนั้นไป อืมจุกรูจุกรูนะพี่เดชก็ให้ความรู้ทุกวัน นะครับใครได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลก็ต้องไปตามนั้นถ้าไม่ไปหมายจับมันก็จะมานะครับถ้าไปตามหมายเรียกก็ไม่ต้องประกันตัว นะครับนะเข้าใจนะฮะ นะครับก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับ เอ่อไปไปตรงนู้นก็ได้เนี่ยเลยไปหน่อยนะมันมีที่จอดอยู่แล้วก็เดินมาก็ได้ถ้าไม่มีที่จอดอ่ะ นึกออกปะ เออเออฝั่งตรงข้ามก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยเนี่ยเลยไปหน่อยก็ได้มีที่จอดแล้วเดินมานะครับอืม มาศาลบางทีก็ที่จอดไม่ค่อยมี นะครับลูกค้าเยอะครับศาลเนี่ยเพราะคนทำผิดคนทำชั่วเยอะ ไม่ต้องอะไรแค่ฟ้องร้องหมิ่นประมาทนี่แม่งก็ทุกวันแล้ววันๆด่ากันไปด่ากันมานะครับเนี่ยที่สำนักงานก็มีนะครอบครัวนามสกุลเดียวกันแม่งฟ้องมาสิบคดีแล้ว ฟ้องกันทุกวันเนี่ยครอบครัวเดียวกันนะพี่ด่าน้องน้องด่าหลานหลานด่าพี่ด่าลุงด่าป้าสิบคดีแล้วนะ นะหมดค่าทนายกันเป็นล้านนะครับเป็นสิบคดี เราก็ไม่รู้มันอะไรกันนักหนา นะครับโพสต์ Facebook บ้าง Instagram บ้าง นะครับด่ากันไปด่ากันมา เป็นสิบคดีนะครับไม่มีใครยอมใครอ่ะ นะคดีหมิ่นประมาทนี่คดีแบบไร้สาระมากเต็มไปหมดในศาลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะครับเป็นเป็นสิบคดีนะ นะครับเข้าใจนะไม่ตรงไปนู่นเลย ตรงไปขวาเลี้ยวขวาแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเออไอ้ตรงนี้ไม่ต้องจอดเราจอดไม่ได้นะอืม นะครับที่จอดรถก็หายาก นะครับมาศาลก็ต้องมาเร็วๆถ้าถ้าไม่ถ้ากลัวมีปัญหาที่จอดรถก็นั่งแก๊ปมา สบายนะครับมีคนขับสบาย นะนั่งแก๊ป นั่งโบนั่งอะไรมานะครับจุกรูจุกรูยามเช้าตื่นขึ้นมาขอให้สดใสนะครับทำมาหากินถ้ามันไม่มันไม่รวยก็เปลี่ยนเปลี่ยนเวลา เปลี่ยนเวลาขายเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนคนคือ คนเราต้องสู้นะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สำเร็จผมอยากเป็นกำลังใจทุกคนใครเข้ามาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นะครับนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรก็ inbox อะไรมาได้นะครับสอบถามนะ ทุกวันได้ทุกเรื่อง ปัญหาผัวเมียก็เยอะปัญหาชู้เชอเนี่ยฟ้องชู้ฟ้องอะไรเนี่ยก็เยอะ นะนะครับใครมีปัญหาเรื่องการสืบสวนหาพยานหลักฐานก็ถามมาได้เราก็มีทีมนักสืบที่จะให้คำแนะนำนะครับให้คำแนะนำว่าคุณต้องสืบยังไงอะไรไง ปัญหาแย่งลูกก็เยอะนะ นะตกลงกันแล้วอำนาจปกครองบุตรนี่ก็มีทุกวันผัวเมียเลิกกัน นะครับก็ก็อยากจะดูแลลูกคนเดียว นะครับแต่ก็อยากจะได้เงินค่าอุปการะเลี้ยงดูด้วย นะครับอำนาจปกครองก็อยากจะดูแลคนเดียวผัวเมียเลิกกันแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นได้อย่างเดียวคือศัตรู เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรก็ไม่ได้แล้วนี่คือปัญหาของ นะครับ เรื่องผัวเมียเนี่ยมันมีทุกวัน นะครับรักกันมากๆแล้วกันอย่าใช้ความรุนแรงนะ นะครับเนี่ยวันนี้ก็มาคดีผัวตีเมีย นะครับอย่าไปตีนะฮะ มีความผิดนะไม่ใช่เป็นผัวจะเตะเมียได้ไม่ใช่นะด่าเมียก็ไม่ได้เมียฟ้องหมิ่นประมาทนะฟ้องได้เลยนะทำไปเล่นไป เอาละครับผมก็มาถึงลานจัดรถใกล้ๆศาลแล้ว นะครับอืมนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นไปไปดูแลมีทนายความลูกน้องมาด้วยทนายเป็นว่าความพี่เดก็มาคอยเป็นผู้บัญชาการ นะครับเป็นแม่ทัพในการสู้คดีครับเราแก่แล้วหกสิบกว่าแล้ว ก็มากับลูกน้องนะลูกน้องก็เป็นคนว่า เราก็ยังไงเป็นคนส่งมีดส่งดาบเอ้ยไม่ใช่ส่งอาวุธนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับเช้านี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะ นะครับ